วันนี้เป็นครั้งที่91ตรงกับวันที่8เดือน2 2569เข้าพเจ้านายวิบูลย์ศมีธรรมัยขอเป็นวัชาเป็นวัชาสายพุทธุษมนถวายพพุทธชาตมาพระพุศาสน์พระและเป็นอาจารย์พูชาแต่องค์พระคัภจิเาจจาโอลงพูสเด็จหลงปูบุญเดลวงปูศีลาตทางปูปราชผู้เป็นของวิชาจิตตมณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยาข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระราชนัดดาคุบราชและเทพพิรุดังทั้งห้ายโปรดป ปสตชนุ่งเทวดาสมันตาจักกะวัคเเกสุอัตตาขจันโรทเทวดาสัถานมามุรีราชาสูตรนันตุสังกมกะทางสะเคกามีจรุเปสิเดียรัตเคชัจารชิเกวิมานีทีเปรตเทจักกมีเจรุวะนาคานีทีเฮวัตุมีเคเตภุมาเีตุเทวาเชลัสราบิสเมย์ค่ะนาคาทิจันตาสตริกยังมุรีราชนาสัาเทวุเมสุนันตุธรรมสโรนากาโลยมัทันตาธรรมสโรนากาโลยมัทันตาธรรมสโรนากาโลอะยมัทันตาปสต์สิทธิกะ นโมธรรมกาสิทธิคาถานโมรสสาระกโตอัหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมรสสารประกอโตอรลหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมรสสารประกอโตอรลหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจคียคาถานาทิเมสรังอันยังพุทโธเมสรังวรังเอเตนะสัจเจโอชะนะสติเมรุสปัตตานาทิเมสรังอันยังธรรมโมเมสรังวรังเอเตนะสัจเจโอชะนะสติเมรุสปัตตานาทิเมสรังอันยังสังโฆเมสรังวรังเอเตนะสัจเจโอชะนะสติเมรุสปัตตา อโมหากรรย์โกนาโถติอธิกาคาถามหากรรย์โกนาโถอัจฉริยสัพพปานิทังปูเลตวาปริสภะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหโตสัพพูปะทวามหากรรย์โกนาโถหิตายสัพพปานิทังปูเลตวาปริสภะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจนัจจะวัชนะมาหโตสัพพูปะทวามหากรรย์โกนาโถสุขายสัพพปานิทังปูเลตวาปริสภะปตโตปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจเจนะเอเตนะสัจจวัชนะมาหโตสัพภูป โพสต์มหาสมัยสูตรเอวังเมสุตตำเอกังสมัยยังพระควาสเกสุวิหารติกปิดอุทิศบิงมหาวันใมหาตาพิ่ครสังเกตนะจตุจมวจักรเตยีพี่ครูเตหีสัพเพหวะอรหันเตหีชัสน์ทีจะรกับชาติภิทิวตาเภูุิเนนะสันนิบาสิตาโหติพระควันลังท้าสนายพิคุสังคัจจะ อาโขจะตุนังสุทธาวาสกายการงเทวนางเอตตโศียังขพวาสเกศุวิหาลติกปิรทูจะมีมหาวันในมหาตาพิฆูตังเคนสัตติมจัปติพิโกจเตหิจปเหวะอรหันเตหิทัหิจารโกทาตุยเทวตาเยโพยนะชนิมติตาโหติพระววาตังทัสนียาพิโกสังคใยานุนมยปีนะควาเรุปสังเมยมาอุปสกมวาวตตสนิเกปเจกนาภเสยมติอาโขตาเทวตาภเยพ สปีนามะพระราปุริโสสมัติังวาภาห่งภาษาภาษาระยาปาจริัังวาปาหังสมชยอวัเมสุวะสุทาวาเสสุเทเวสูอันตาพะพุโตปุรโตโตุรหัาสุอหตาเทวตาพะกวันตังพิวะเทวายกรรมตังกรรมสุกรรมจังจิตาโขกอรเทวตาพระพโตสเกอิมะนัภาสี มหาสมายุปโภคสิงเทวกายสมคตาคาจามีอิม oh ังสมสมยังสักจิตยวะปาติตสคันต <t> ิอรปราเทวตาพาก็ตัวสิเกิมังค์กับภาสีตราพิโสหังสุติจตังอัตโนชุกัรมกังสุทุตราทีวันนี้ตอนนี้ค้าเตวาอินทรียานิลหังทิปติตาติอรหัปราเทวตาพาก็ตัวสดิเกมังคาหงกภาสีเชืวากีังเชืวาปิกกอิทักิติยะจั อิกทั้กีรังโอหัดจัตเมชาเตจันติสุชาวิมาราจักุมตาสุทันตาสุสุนะคติอัฏฐโหปราเทวตาภควาโตสถิตเกยมขันดังพาศีเยเคจิพุทังสอนครับตาเสนาเตกมิสันติอภยคภูมิปหายามุลสังเทแห่งเทวก็ยังปริปุเรศติติอัฏฐโหภควาพิ่ขุมันจะศีเยภูริระพิเว ท่านดุษรีงาท่านดุษเทวตตาสันติปฏิติตาผลติจะฐานกตังทัสสนยาพิคุณสังคัจเจปิเตพิคเวไอเหตุสุขติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัพพตเตสะพีปะควันตานังเอตตาปรมายวเทวตตาสันติปฏิตตาเหตุสูงสยยะฐานปีไมหังเอตารหิเอปิเตพิคเวผูิสัมตินะครับธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัพพตเตสะพีปะควันตานังเอตตาปรมายวเทวตตาสันติปฏิติตาผู้สัมติสยยะฐานปีไมหังเอตารหิอชิกิสามีพิคเวเทวแก่ังนามามิ กิจิสัมีพิกเวทเทวก่นางนามามิเทศิสัมีพิกเวเทวแกนางนามามิตังสุนทสาสกกรมารสิกโรธาภาสิสมีิิเอวัพเทติโกเตวิภุมโคตุลจัตตุตุมขวัยตัตบุตรจาสิโลกรรมลูกกษสาิยะมาภุมาตถสิตายเยสิตากิริคะนังพิตตาสมาหิตาปูถุชีหวาสักรินารมาหังไมิชามโนโอชารรมราาสุทธาวิปัสนาเมาวิราพิญโยมจัตสเตระวะวะเรกปบอิเทเวตัตโตมันติสัทธาสังเกตสรนเนรเตเทวกายพิกันตาเตว เตสามปตะตรหุยานอัสันนาสนอภกนาตสตมาัุงสหสัอาสตลีสตางีกิสสนาอสันนมาสออภกนตมสขุงที่าสาอุภาอหุงตัจัสภังอภิญญยวาวคิดวานเจกุมาจตโตมันติสถาตะวเกตานีรเตทิวกะยาพิกันตาเตวิชนาชาพิฆวตีวังกิดิสัมคิรทีอุพโสชตสหสสายขาภูมาเข้าไปอิทวาอิธิมันโตชุติมันโตและมันโตยสัมมติอิิมนโต อีม <S ess> ันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสินุโมธมนาริกามุงพิกุลนางสมิติงว่นางชาสหัสสายมาว่ตายยขานานันโตนิโนอีมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสินุโมธมนาริกามุงพิกุลนางสมิติงว่นางชาตากิ้รติสหัสสยยขานานันโตนิโนที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสินุโมธมนาริกามุงพิกุลนางสมิติงว่นางอีเจเตสาวขาสหัสสายยักษ์ขานานันโตนิโนอีมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสินุโมธมนาริกามุงพิกุลนางสมิติงว่นาง เวสามิตาปัญจตสตายะขันนานแต่วันนี้นยทิมันโตชุติมันโตนะมันโตชัสสินโมทมนาอิกรมุงพี่กุณาสมติว่านางกุมิโรราชาคีโกโซเบปุัสันดเวสานังพีโยนาสตสหตัสาขันนาปายุปาจติกกพิโรราชาคีโกโซบคาสิมติว่านางปุณิมจัตทิจังราชาทตรัโทาษาตะขีคานาอธิิตปติมาราชยาติสุบราิสตาพาโวอิธัมนาามาภายทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยชัสสินโมทัมนาอภิกรรมุงพี่กุนาสิมบติว่านางท มาพลยที่มันโตสุติมันโตวัลมโตยศชิโนมุรมนาปิกามุภิกุนาสมิติวนางประชิมักสังนาชาวิรุปโขปัสาตินาขันอธิปติมหาราชัยสติโสบุตปิสตตาภะโวอินธมนามาพลยที่มันโตสุติมันโตวันละมโตยศสิโนมุรมนาปิกามุภิกุนาสมิติวนังอุจารจักที่สังนาชาวกเวโรตปสาตีญาันอธิปติมหาราชัยสติโสบุตปิสตตาภะโวอินรมนามาพลยที่มันโตสุติมันโตวันละมันโตยศ ปุริมาที่สังตตารับโทรกีในวิรุหะโกวชิวนวิรุปโขคุเวโรตัสัจตตรเต็มภาาชาสมันตาจตโรทีสาตตรานาสุวนีกับเอทเวเตสัมมยวินสาสกูวาจ้ิกาสัทธามายากุเวทูเวเททูวิปูจทตัวสหาจันกรมาเสโทกิรุมาทดีมาทุจะ ปนโถปัมัยุตเทวตูตโตจะมาตริจิตาเสรนคันทพนโคราชาชนสศภโธอาคูปจาศีโคเตวติพลูทิวตัยสุรีวัชสัยเอเตจันเยจราชาโนความสพาธาหัตุชุพีโมธมานาวิกามุพิกุนางสิมิติวะนังอาถากุณาสพานาฆาเวสราชาตราชาตราชกากรพสตราอาคูปยาคาสายสิพีมุูนาสัตตาราคาจะอาคูนาคายาสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสบคาสิมิติวะนัง ยเนคาราชสหสหนันทิติพาทิชาปกิวสุทธิจักุเวหายาสาเตวะนามาจปตากิตราสุปนาอิติเตสานัมังอยนตานาคาราชนามาสีสุปนาโตเขมมะกัิพุทโธสันหิวจาริอุปหายันตานาคาสุปนาสรนากังสุพุทังชิตเตวชินาเตนถทางสุราติตาพัตโรวสวาเสตีทีมันโตยัชินโอกะรกัญชามาพิสมาสุราชานวขัสามิปัจจิติติติจาระหารโทนมุจีสหสัจจาริปุตานังสัพเพวโรชนะมกาสหนิตจาวาปิณเสนาละหุพ จเตโชวายโยตถาคามงวรุณาวรุณาเทวาโสโมตยัสสาสังะเมตตากรุณากายิกาอฑุเทวายตัศนีโนเสร็เตทะลากายาสเปนนันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยตัศนีโนโมหวนาภิกามุภิกขุนาภิวติงวานัง เวทูจะเทวะสาิจาสมะจะทวยมาจะสรตุปนิสัเทวะจะทมาคุปรกิตาสุเดยสุปนิสเทวะสุเดียมาคุปรกิตานักตานิปกิตวะอาคุมาเลวราหกาวสุวัสุนังวาสโบเสโตะโกวะขปุรินโธเศธเตนะทากายาสเพนนานโตดิโนอิธิมันโตสุติมันโตวันมันโตยะสินุธมานาภิกขุมิกุนางจิมิติวนังอาทาคูสาูเทวะชาลมกีสิขาริวะอดิจกาจโอชาจ่าอุมาบุพานิพาสิโนวัรุนาชาธรรมาจ่าอกุตจ่าอเดชะกาสุเดียมิเชลา มันโตนะมันโตยศชินโนมุทมานาอภิกามูงพิคุณราชมปติวกนางสมานามหาสมานามมุสสามมุสสุตมาคิดทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูฮาริยเทวะเยจารุหิตาวศิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายเจตวิโนเสตเถรนากายาจเป็นนันตินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยศชินโนมุทมานาอภิกามูงพิคุณราชมปติวกนาง สุกาอรุณอรุณอรุณอาคูเวคัาสาวตหาโอชาตะกาหาปามโขะอาคูเทววิจฉนาลทามกตาคาราชามีสการจยสัชินโนทะระยางาคามวชนโยทิสาวีวาสติเสตเตระธากายาสเพนนานันตอานิโนทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัชินโนโมรมนาภิกามุภิกุนาตมิตริงวะนั่งเขมี่ยะดุจใจยามาการธากายยสัชินโนลำพิการลามาเจตถาชตินนามาจาริวานิมาตุลาติโนอาคูอาถคูปลังลิมิตาทศเตเตระธากายยาสเปนนันตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยะสั สถตเทวีวันนีกายาสะเพนนันโตนิโนนทามาไม่ไดนาคังชุนเยจันเยริสาสหามิปวุชตาติมะกีนางโอคาตินิมานาสวังพระเขมรขาตรังนางขังจักรสวะอจิตาสิตาสุขัมมาพระมัโตจัาปุตตัยที่มัโตสหัสนาคุมาโลติส่วนจตุปกาสิวิติวันังสหัสพัมมาโลกานางเมื่อพระมานโิจิตติอุปปันติสุติมันโตวิชัมะกายโยรัตสิโสและเศตอิสระอภ ok, ูบันเจกาวาสวัติโนเตสศจามิศตัวอาคาหาริโตบริวาริโต เตจัสเพวิกันเตสินเทเทเวสภัมมะเกมาราเสนาพิกามีปักษาการทัพสมาธิยังเอทาคันธาสาพันทัธาละไเคดาปัทวาณุโวสมตาวินี้ว่าเรธามาโวมุชิาโกตินังิจิตาชามหาเนโอปันฐาเสนเปสิปนินาตระมหาจารสลังกัจวันาเประวังตะถาปุโกเมโคทะยัโตสุจโกตาสมุชาวัติสกุทโเสยะเสตันจารสภานางแกว่ว่าคิดว่าน้จากภมาดาโตอมันทีสธามเกในลเตราเสนาพิกันตาเตวิชานาชาบิโกเตจอัตปามะกุลุสุดวะผู้สัตสัตตัง ไตรอิสวักาเตชะเนสุตตัตติบสุตจุตชัยปะกรณ์นโมเมพุชัปเตชะสาราตนาตยชามิกาเตชะปปสิทธิปสิทธิเทวานารายะปะระเป็นสุตสิทธิพระมาจะอินทาจัตจตุโลกาคัมภีระคากาธรมุทาภูตุงขังขจฉภามะชชยะปสิทธิพวตุเตชัยยะชัยยะเชลณิเชลณิอุตติอุตตินธิณธิณธิชัยยะชัยยะขะโคราตอนนี้สัลีสายเสนนะไม่รู้ราชพลราชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคทานาคีปิสาจัพภูตากาลีชัยยะชัยยะจุติิมาโลี ชยยชยยสิงค์คีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณนามุขสาตาชยยชยยจปาทินาคากุลขันโทชยชยคขจักนตุลงสุกัดอภูโฉกิี่ห้าพิตีปาชยยชยวรุณนามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุธีนารดีชยยชยสุขาสุขาชีวีชยชยชยธรณีตะเลสุธาชุษยยาชยยชยธรณีสันตินสธารชยยชยมังคารลัตยาปวเกชยยชย์วัลุนนายเกชยยะเชลคเสสุดะ ผู้ชัเตชะชัยยชยพัมเมนะคะนาชยชยราชาธิดาสอดชัยชยชยปัทวิงศพังชยชยอรหันตาปัญจิกันผู้ั้สาวังชยชยะพัมเมสุรโขเออชยชยมเหสุรุคารุคารินเทวาภัยชยชยะพัมเมสุรโขชยชยนาโกวิโุโกวิรุปโขจติมาลวิอินโทจเวนัตเตโยจกุเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจามชนโขกุมาโลทัตตะลัตโกอัตลาสาดมหาเทวสิทธิตาปัสสาวะอชโยอิสิโนสังกาสัพพาชยยะนโมพระวันตุเตชัยยะธรรม ชัยยธรรมโมจะสังโฆจะทศบาโลจะชัยยกังเอเจนะชัยยะเตเชนะชัยยโสธีพระวันตุเตเอเจนะพุทธเตเจนะชัยยะเอเจเอเจนะพุทธเตเจนะโอตุเตชัยยะมังคลังชยโยปิพุทธสตวรรษมโตอยมรสาจะปปิมโตุบาลชโยโอโคสยามโพลิมันเทปโมทิตาชัยยะตาชาละพัมมาคณามเมห์สิโนชยโยปิพุทธสศตสิริมโตอยมรสาจะปปิมโตุบาลชโยโอโคสยามโพลิมันเทปโมทิตาชัยยะตาชาอินทคณามเมห์สิโน ชยโยปีพุทธศสาวสิริมโตยมรสซาจปาปิมโตปรรดาชโยโอโคสยามโพธิปันเทปโมทิตาเชยัตธาเทวะขณามเหสีโนชยโยปีพุทธศสาวสิริมโตยมรสซาจปาปิมโตปรรดาชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตนาชยัตธาสุปันนคณามเหสีโน ชโยปีพุทธศักราชสิบมตยังบรรจัศจปปิปโตปดาชโยโอโคสยัมโพธิวันเทปโมทิตาชยักตาชานาคาขันนามิเฮซิโนชโยปิพุทธศักราชสิบมตยังบรรจัศจปปิปโตปดาชโยโอโคสยัมโพธิวันเทปโมทิตาชยักตาชาสภามาคันนำมิเฮซิโนสยันโตโพธิยามูเรศกยานังนันทวัฒโนเอวังตาวังวิเชียวิชยักสุชยัมังคะเรปดาชิตาปังเกศเสียพริวิปุกะเรอภิเศษเกศปะปปุชานังอขปัตโตบอกโมทิติสุนคตตังสุมังคะรังสุปปะปะตังสุทิตสุนะ สุขนสมุขตุโตจะสุริชังจะควมมาจะริสุขปะรกินังกายกรรมบังวจกรรมบังปริกินังปริกินังมโนกรรมบังมนิธิเตปริกินาปริกินานิจตวนาลภัปตะเถปะรกินีรักเออัฏรารถาสุกิตาวิโยหะพุทธศาสนนอโลกาสุกิตาโหชาสขาสเปใช้ยติพิสุนันตุผลโตเยเทวาสิมิสานีอธิกตาธิขายุ่กาสนาผลตุสุกิตาโหตุสัพปารักขันตุสัพพสัตานังรักขันตุชินัสสาสนังยากาจีปัชนาเตสังสัพเทปุเรนตุมโนรักษายุตตักาเรปวสตุวูสวสวะะหกา โลกาวจุปัตถวาเตยสังดิว่าเล่นตัวจัตสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาลอหังโพสต์ธรรมานิยามาสุตังเอวังมิสุตังอีกังสมัยยังมัคคุวาสัมบติยังวิหาดติเฉตระวะเนี่ยนะจะเป็นิกาสะและเมจตระทะโขมัคคุวาพิคูมังเตสิสิขาโวติพระทัานเป็นติเตยพิคูเพรคะวาตัปะจักษ์สมุคควาเอตจตัโวจะอุปทวาวพิจวีรสถาานาอนุปัตวาสถานาทิตตาวาสานตัวธรรมานิตตะกาธรรมานียเมตตาสัพเพสังขาราอนิจติตังจาระคตโติอภ อมิสัมพุทธิจิตวาอภิสัมมตวะจิตคติเทเสติปัญญาเปติปัทหาเปติวิวัติวิภพัชติอุตตนิกโลติสัพเพสังฆาดานันิจาติอุปัฏฐวะพิคุเรต่าคานางอรูปัฏฐาวะจัตถาคาณาณ์ทิตตาวะสาท้าทุกขามิติตาธรรมะอีมเมติติิานตติิชอุกโสัพเพสัคฆาดุกขาติ ปฐวีกัเวจธาคาตานังดูปฐวะจธาคาตานังทิตาวัสตาตุธรรมนิตตาธรรมานิมิตาสัเพธรรมานตติตาตะตะขาตโตอภิสัพพจติอภิสัมมติอภิสัพพจตวาอภิสัมมตวาอจิกติเทเสติปญญระเทิปัตภปริวิวรติวิภัชติอุตตนะกโรติสัพเพธรรมานตติอิธรรมะโวจภาพะวาะจตมนณเตภิภูมคอลโตภาสิตาภิจันทุติบรสุพันเอกและตักราถาอติตังนาวาคมยะนิบังเขนิขัตัง บุคคลไม่พื่ำงสิ่งที่ร่วมแล้วคคลมองสิ่งยังไม่ถึงยิทัตที่ทำให้นจังอปัตตจจนะรับตังสิ่งที่ร่วมไปแล้วสิ่งทิ่ไม่ถึงสิ่งไม่ถึงปัจจุบันนั่นจจโยธรราตัดถัดตาวิปัสติอถานิหาสุกบังตังวิทาดุพุโเยบุคคลจะเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งยไม่คอนแคในทรนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเรื่องเรื่งให้ปุโปงเถิดอัชเชวะคิจจะมาตปังโกชัยามาลังสเวพึงททำความเพียรในวันนี้เขาเาาามมตนนนุสเหจา พราะความผิดเพี้ยนมาชุดเราผู้มีศีลธรรมศีญาณนั้นย่อมมีกับเราของเราหาเอ๋วอมวิหาริมาตราปิงาโ,โหรันตรมตันติตังตังเวประเทกรัตโตติอสันโตจิกเ,เตมุนิติพระมุนีผู้สงบยังได้บุคคลผู้มีปกติอื่นนี้มีความคิดมิเกิดขานะครับวันกลากคืนนั้นแล้วว่าผู้มีเราตีหนึ่งเจริญน,นุปการาชินีแล้วพสวดธรรมะสังเวชขับปัญจาวิก,กาขณะัพเพังขารานิจาสังขารคือนั้นการจิตใจรูปธรรมนามธานนมนลงสิ้นมันไม่เที่ยงแต่คือลราดับไปมีเราหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสัง,รารรางสขารคือเรื่องการจิตใจรูปธรรมนามธรรมทางหมเนั้นมาจบทนเจ้าเพราะเกิดที่ดาแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสีลาันัองปวงที่เป็นสังขารแต่ไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือเป็นของเราของตัวตนเราอธิวังช <GO av uther> ื่อตามชื่อของชื่อของมันยังยืนทุกวังวันแล้วความตายเป็นของยังยืน อาวสังมายาบริจพพังเราจับพึงตายเป็นแท้มรณานริโยสานังเมชีวิตังชื่อของเราเป็นความตายพิสุดรอบชื่อตังเมนี้กับตังชื่อขเราเป็นของมีเที่ยงมรณาังเมนี้กับตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตักุริสังเวทอายังไกโยจิรังในกายนี้มีตั้งอยู่นาอเปตะวิญญาโนุพันธ์ปัสจาวิจารสุทธโธคำนี้เสร็จแล้วอริเสสติจากนองชาปฐวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงเข้าร่งอีว่าพระเดิมทำไมท่านฟืนเนี้ยถังหับโยมีได้อริจาวาสังขาราทั้งขันอุปทววยยมมิโนคคาาเปลรดับเสื่อมไปับ ไปธรรมดาโอชิตวายุชันติกขังเกลียวย่อมดับไปเตยสามกูปาสมโุขโขของเข้าไปของสงบแล้วครับขังขันทั้งหลายเป็นส่วนอย่างยิ่งสเพสสตามารันติจ่กสถานทั้งพวกกำลังตายอยู่มารินสุดจับมาริสเล่ที่ตาละรังจัตายจัตเทวะกัตเทวะห่างวาริสามีแล้วก็จะตายเช่นเดียวกันนาทีเมเอตาสังยโยความสงสารในความตายย่อมมี่ยวเราเลยโมสุเมตตายังงิจิ ยันติจีกุศลังกามาสเปยิพิกตังปุญญโหนนโมจัตุสุตังตุโกโตเยเทวาสุวินทานยติตาติขาอยู่กาสตาผลตุสุกิตาโหตุทุขามจันตุมาตจาปิตาสุกิตาโหตุตุขาะวมจันตุจะเพยานิกาสุกิตาโหตุตุขาะูจันตุจเพยาติกาสุกิตาโหตุตุขาะจันตุจะเพยาปิกาสุกิตาโหตุทุขาะู้จันตุจะเพยัญติาสุกิตาโหตุตุกขาะู้จันตุจเพยัญติาสุกิตาโหตุทุขาะู้จันตุจะเพุปิตาจะเุทุาขาจะเพยต้ว พอส่วนบูชาลำปุญทวนนโมโพธิสัตโตฯคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตฯคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตฯคันติมายะอิติภควา ปฏิฐานคติายาเทวตาสัติวิหารวาสีดีถูกเปกฆเลโพธิฆเลตาหิงตาหิงตาธรรมชาเนนพรตูปุชิตาตอทิงกระโดนเตถวิหารละมันเลเถระจรรมชานวการจักพิโวะสัลมิกาธนปฏิอุสก่าขามาจเทสานิคามาจิสราสปานิพุตตาสุปิตาพรตุเตชนาพุชายเยปีชนาสัมภวาสัเสนาชาตาอัธบุปปาริกานิยานิการธรรมาวรังมากิจจเตสัมเพปิทุกัสสะกระโลนตัวสังขยัง ท้าตูจีดังสตังธชมโมธร a, รมชาลาชับุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอาศัยะจหิตายาจะอเมหิรขันตุสาวธรรมโมสัมเพปีชมาเจนิโอทิงสปาปุณายมาธะเมอริยาปเวทิเตปะสันนาโหตุสัมเพปีปินิโนพุทธศาสนีสัมมาชารังปพเวสันโตกาเลเทโวปอว่าสตุวุธิภาวิยะสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจอาจตะละชักรักดิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมเอนะละชโนปะชาละขันตุสัพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาชนิดทุขขาพยาปตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกหตูสำเพปีปนิโน เอตวตาจามิหีสัมปตังปุญญาสัมปทังสเพเทวานุโมทัมตุสัพัสัมปติสิทธิยาตานังกัสทยยสีาังัสัมปทาภาว่านิกาโหตุขจเทวตาขตาสุมงครคถาโหตุสัพังสุมงครงลักันตุสัพัเทวตาสัพพุานุภาเวนะโสีหตนี้ดันตะังโหตุสัพังสุมังครงลักันตุสัพพเทวตาสัพัสัมานุภาเวนะสีหตนี้ดันตะลังหตสัพังสุมครลักัุสพเวตาสพสังานุภาเนะโ สพีพุทธาพระปตาปเจกานันเจียงพระรังอรหันตานันจะเตชนะละขันพัทธมิสปโสสพีพุทธาพระปตาปเจกานันเจียงพระรังอรหันตานันจะเตชนะละขันพัทธมิสปโสสพีพุทธาพระปตาปเจกานันเจียงพระรังอรหันตานันจะเตชนะละขันพัทธมิสปโส สัพเพพุทราพระปัตตาปเจกานันเจียงพลังอรหันตานันเดชนาละขันพันธมิสสปโสจัพเพพุทราพระลัตตาปเจกานันเจียงพลังอรหันตานันเดียวเชนาละขันพันธมิสสปโสจะพเพพุทราพระลัตตาปเจกานันเจียงพลังอรหันตานันเดยวเชนาละขันพันธมิสสะปโสจัเพพุตราพระลัตตาปเจกานันเจียพลังอรหันตานันเดียเตชะนาละขันพันธมิสสะปโสจัพเพพุตราพระปัตตาปเจกานันเจียงพลังอรหันตานันเดียเตชะนาละขันพันธมิสสป ด้วยอำนาจแห่งบุคคลสนที่ข้าพเจ้าได้สวดจตหายาพื่พระองค์นี้ข้าพเจ้าขอน้อ์เก้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธศิริสุวรรคาลายขออนุสวงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสภาพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสิริมั่นคงเป็นสมาชิกบรรชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติทั้งตั้งมั่นในคัตำคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสพุทธเจ้าในโลกความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้ในโมชนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรปสิทธิประสาทพรน้อมส่งนุภาพแห่งมงคลใปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สางสิ่งอมุเงเน้ด้วทางเคลืนให้เปลี่ยนเป็นพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้รอบคล้องและผู้บู